สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องคุณนะ อันนี้กำลังขึ้นอ่อนๆพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น กระเทียมป่า <coughs> ต้นกระเทียมป่าอ่อนๆนะจ้าเด้อ งามคักคุณ อันนี้จอยสิมาตัดไปเมืองไทยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ตัดไปเมืองไทยเด้ออันนี้เด้อ พุ่นนะตรงนี้มันจังอ่อนจ้ะ แต่ว่าดอกก็กำลังขึ้นแซมก็มีเด้อนี่พุ่นนะ เฮ้ยพุ่นนะ ตัดอยู่ข้างทางนี่ละพ่อแม่พี่น้องข้างรถไอ้ถนนใหญ่รถแล่นนี่ละ สำหรับท่านใดที่มา ถ้าเอาของฝากอยู่สนามบินนะจ้าเด้อนี่ สิได้กระเทียมป่าพร้อม <coughs> ไปฝากผู้ละนิดละหน่อยกระเป๋าจอได้20 โลหนึ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กระเป๋าได้แค่20 โลจ้า เฮ็ดจังใดได้อันนั้นอันนี้แน่อันอย่างละนิดละหน่อยไปเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า มามาจ้าสิพาลงมือตัดเลยพุ่นน่ะ งามคักเอ้ย กำลังอ่อนๆเลยนี่ สุดยอดเลยจ้ะ ซ้ำนี่ละกำลังแซ่บพ่อแม่พี่น้องจ้ากำลังอ่อน จะหาหม่องตั้งกล้องก่อนเด้อ เอาจ้ามาเบิ่งเอาประเทศนี้มาเบิ่งเอา นะ กำลังอ่อนคักเลยล่ะนี่ ขาวจั่ว ขาวจั่วจ้ะขาวจั่ว แจกกันกินไปแจกกันซิมคนละนิดละหน่อยนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อ่อนยางอ่อนเลยล่ะนี่ พุ่นน่ะจนว่าดอกออก อ่อนก็เลย มาตัดไปแจกไปซิมบุละนิดละหน่อยขาวจั่ว สุดยอดเลยนี่ แบบนี้ซ้ำง่ายๆได้มันอ่อนคักโอ้หอยจอยเหยียบเข้ามาเหมือนกันแล้วต้นสะ โอ้ย จริงไหม อ่อนดีคักปลานี่กำลังขึ้น ซ้ำเลยล่ะนี่ มันอ่อนคักหลาย นี่นะ ขาวจั๊วะ จับแห้งก็บ่ได้ ไปนิ่ม ขาวจั๊วะ อันนี้ตัดกลับเมืองไทยจ้ะโอ้ขออนุญาตเหยียบเลย มันน่ะโอ้ยขาว สำหรับท่านใดที่มาหาเอาของฝากอยู่ อัน สนามบิน ก็จะได้กินนะจ๊ะ จะฮอดสนามบินเมืองไทยวันที่ 3โอ้งามคักทางงานนี่ อ๋อตัดฟ้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าบ่ค่อยได้ตัดให้เบิ่งปานใดเด้อ ว่าจะต้องเอารถไปขึ้นน้องหญิง น้องหญิงให้รถมาใส่ด้วยนี่ สุดยอดของความอ่อน เห็นบ่ล่ะเบิ่ง หมอกไม่ใช่โอ้ยตัด ตาเจ้าของซะ สุดยอดของความอ่อน งามคัก อ่อนดีอีหลีเอ้า มันใหม่เนาะ สำหรับท่านใดที่มาถ่าอยู่สนามบินนะจ๊ะเด้อ อย่าลืม ได้กินกระเทียมอ่อนสดๆเลยล่ะ งามคัก อันนี้ตัดกลับเมืองไทยจ้า สวยงามอีหลีดง ต้นนี้น้องนิดหน่อยก็ขอโทษขออภัยที่เหยียบ สำหรับท่านไหนที่มารอ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะจ๊ะวันที่ 3ลงเครื่องจ้า ตอนเช้าๆเลย ลงเครื่องตอนเช้าวันที่ 3จ้ะ โอ้ย ลงเครื่องวันที่ 3 เมษาตอนเช้า จำไว้เด้อจ้าเด้อ ลมกะแฮงได้ยินบ่บุ แม่ดาเพิ่นก็สิมาตัดเอาหม่องเดียวกันนี่ล่ะ ก็สิมื้ออื่นพุ้นล่ะ แล้วจั่งสิมาตัด แต่ก็สิตัดเอาแต่หม่องยอมนี่ล่ะ มันอ่อนนี่งาม เอ้า อุ้ย งามคักทาง ไม้เกี่ยวหัวจอยนี่ล่ะนี่ ยอดของความสวยงามเลย ให้ฮอดดอกเพิ่นพร้อม สุดยอดเลย ย้ำนะจ๊ะ วันที่ 3 เมษาตอนเช้า ถึงกรุงเทพนะจ๊ะ โอ้ย เก่งมากเลย มันงาม มันเกิดอยู่ใต้กิ่งไม้ งาม ไป ขาวจั๊วะเลย สุดยอดเลย ทั้งดอกกันนำ ดอกก็ออกแล้ว สุดยอดของความสวย อวบอ่อน ขนาด อันขี้หายอันขี้หายอันงามๆก็เกิดอยู่ใต้อันนี้ กิ่งไม้งาไม้อันละหาย นะ ก็สิว่านั่นน่ะ ขาวจั่วเลย ตัดก่อนจังไปเลือกเอาเทปเป็นพุ่นน่ะ อุ้ยงามคัก อวบอ่อนแบบนี้เนี่ยไปทอดเมืองไทยนี่ซ้ำพอดีได้พ่อแม่พี่น้อง แต่ใช้มันคงสภาพความงามตัดขึ้นมาใหม่ๆสดๆมันก็สิบ่ปานใดเด้อ สัวก็สิโยนกระปอกกระเป๋าอีก ได้กินดีบ่บุ ตัดไปงามๆจังซี่ล่ะ ต้นหนามพี่นะมันน่ะคัก มาจากสิพาเลือดกล่องมาตัดทั้งผิด โอ้ย กิ่งไม้ ดีดตาเจ้าของซะ รถสวาเนี่ย ฮุบอยู่ตั้งโดน โอ้ย ขออนุญาต ขออนุญาตหักจักหน่อย แป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาเลือดกล้องมาเบิ่งใกล้ๆพี่ กำลังเฮ็ด ข้ามกัน มา พามาพี่ไปกันเลย เบิ่งแน่ตอนนั้นจะเป็นงามคักนี่ เบิ่งดู ขนาดใด โอ้ยแต่ละต้นสะทางกลางนี่ เบิ่งแน่นี่ ปลานี่สุดยอดของความอ่อน ขาวจูนพูนเบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะฟังเสียงแล้วอวบแล้วอ่อนคักหลาย พุ่นน่ะสุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ ความงาม วันที่3 เมษาตอนเช้าจอยลงเครื่องเด้อจ้ะเด้อ ถึงกรุงเทพวันที่3 เมษาพ่อแม่พี่น้องจ้า อย่าลืมสำหรับท่านใดที่จะมาเล่ารับเอาของฝาก ก็มารอนะจ๊ะ มีเห็ดสดไปด้วย <laughs> เห็ดแช่แข็งจ้ะ มีเห็ดแช่แข็งไปฝากด้วย จะเป็นงาม จะสิว่างจังใดจังสิคักกอกก็ได้ โอ้ย สุดยอดได้แล้วนี่ ขนาดเราเลือดขนาด จอยจะลงไปตัดทั้งพุ่นจะสิไปทางใด จะแม่นโอ้ย คักหลาย พุ่นนะจ้ะ เอากล่องจอยเป็นหยังคือได้เครื่องหนึ่ง จะไปถืออีหยังแล้ว โอ้ย มาจ้ะ มันจะสิมุดเข้าไปจังใดตรงนี้ก็ได้ จะไปทางพุ่นกันจักบาท นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ สวยงามมากมาย สวยงามอลังการอีท่าน บ่เอาบ่ได้ น่ะ ขาว ขาวสุดยอด โอ้ย ต้นไหน งามค่ะ สุดยอดความสวย เขาตัดจะตัดแต่หมองเดียวนี่ละ ฟังทั้งคุณน้องมาตัดเอาเพราะน้องก็สิตัดไปเมืองไทยคือกัน มันสวย มาดามเห็ด สุดยอดเลย ตัดขึ้นไปงามๆนี่ บ่แม่นว่าไปฮอดเมืองไทย ซ้ำกินบ่ได้ซะล่ะ ความสวยนี่ บ่ต้องห่วงปลานี่ นี่จ้ะ สวยสุดยอด สวยสุดยอด ขาอวบอีหลี สวยสวย สุดยอดของความสวย อวบอ่อน สุดยอดเลย <laughs> ขาวจูนพูนอยู่ ยิ่งเกิดใต้ใบไม้นี่ยิ่งอวบยิ่งอ่อนจ้ะ ตรงนี้แบบ ขาอวบ ตาฉัน โอ้โหสุดยอดของความ ตัดไปกระบุงหนึ่ง เบิ่งกันว่าสิได้ใส่เต็มกระบุงเอาไปหมดกระบุงบ่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่า ต้องยืมกระเป๋า ลูกชายพื้นที่ในกระเป๋าลูกชายใส่อีก <laughs> แต่ก็ใส่น้ำลายปานใด ดอกแล้วออกแล้ว พอแล้วของงาม ใส่ พ่อไปบัดนี้ ได้กระบุงนึงแล้วเด้ นะ ได้กระบุงนึงแล้วได้ยัดอีกจังไหมกันนะจ๊ะนะ กระบุงนี่ได้บ่ บ่ฮอด5 โลดอก สวยงามอีหลี ไปเอาของคุณจังหน่อย ลักตัดอยู่พ่อแม่พี่น้องลักตัดอยู่ ลักตัดลักตัดโอ้ย ลักตัดจังเลย ขาวอวบก็ยังอยู่ข้างกล่องนี่ไหม มาจอยสิพาไปเบิ่งยอมต้นหนานี่ เบิ่งยอมต้นหนานี่จะแม่นลอกคักลานี่ เขียว อีหลี เขียวอีหลี เออ แต่หอดผักเจอ รากผักชีล้อมไปนำ มันมีรากอยู่ ติดไปก็ไปปลูกกันเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วมันขึ้นจะได้ ผักชีล้อมมันเป็น สุดยอดบ่เป็นขาวจั่ว ดอกแล้วนี่เริ่มออกแล้วนี่ นะ ขาวงามอยู่ ขาวงามขาวงาม เห็นบ่ แล้วนะ เบิ่งขอนต้นหนานี่พ่อแม่ลงต้นหนานี่พ่อแม่พี่น้อง ย่อมนี่ ขาว สวยอวบ ขาวสวยอวบดีแท้ๆ ขาวจุนพูนอยู่ สุดยอดเลยคุณ ธรรมดา สุดยอดของความสวย อันนี้ ไอ้เนี่ย นี่ ตรงก่อนนี่ คุณน่ะ ว่าแล้วสวยจะยังไง แทนที่จะออกแต่โดนแล้ว ไป โอ้ย รากไม้ จกเอานำรากไม้ นำขอนไม้นี่ <coughs> นะ แต่ใบไม้ที่มันสวย ขาวจั๊วะ เอ้ย จะแม่นว่างาม กับผัดแซ่บ <coughs> ขนาดนั้นจ้ะเนาะ ขาวอวบจังเลย พุ่นน่ะ คักบ่ สุดยอดอีหลี โอ้ย เดี๋ยวจะไปเอากอนั่นก็ได้ คือคักแต่กอนั่น อยากได้อันงาม ยอดเลย เด้ พุ่นน่ะ ให้ไปมุดเล่า เอาเล่าได้จังใด สวยงามขนาดไหมจ๊ะ จังใดพุ่นน่ะ สุดยอดของความสวย ขาวจั๊วะ ขาวคักขาวแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขาวสวยงามอีหลีเนาะนะ เฮ้ย จอยตัดเอาจังได้ ขนาดบ่ได้ล้างกันดินดอกเด้นี่ ยังขาวขนาดนี้เลย จะถ่ายรูปแป๊บนึงจ้ะ เลิศอีหลี มามาพอแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมันออกไปบ่หมดมันสิเสียดาย อาทิตย์แล้วบ่ได้กินให้ข่อยได้กระเทียม ไปกินบ่เป็น แบบไทยอะแบบผัดน่ะ <laughs> โอ้สุดยอดเลย สุดแดดนี่ขาวเอี่ยมเลย มามามาเบิ่งกันเลยจ้ะ เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ขาวจั่วเลยบ่พุ่นน่ะ ทางคุณให้น้องสวยมาตัดเอามื้ออื่นน่ะ น้องสวยจะมาตัดเอาไปบ้านคือกัน ของจอยพ่อแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมด้วยจ้ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนด้วยจ้ะเด้อ เจอกันที่เมืองไทยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ